สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้วันเช้าวันที่ 11 มกราคมนะครับ กับ Dejaball Channel นะครับ by หงส์ซุ่มนะครับ ทีมของพวกเราลิเวอร์พูลนะครับเฉือนฟูแล่มไป 2-1 นะครับ ในคาราบาวคัพ นะ รอบรองชนะเลิศแมตช์แรกเนาะก็ใช้โควต้า comeback อีกแล้วนะ หงส์แดงนะครับ ก็เดี๋ยวมารายงานสถิติ เนาะหลังเกมนิดนึงนะครับ เป็นข่าวดีรับ รุ่งอรุณวันนี้ ลิเวอร์พูลของเราเนาะก็ชนะฟูลแลมไป 2-1 นะครับ ได้ประตูนะฮะจาก เคอร์ติสโจนแล้วก็กักโป้นะครับ นาทีที่ 68 แล้วก็ 71 นะยิงห่างกันประมาณเนี่ย 3 นาที 4 นาทีเนี่ยนะครับ แต่ว่าโดนยิงนำไปก่อนนะ โดยวิลเลียนนะ ตั้งแต่นาทีที่ 19 บอกแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะ อย่าเพิ่งไปโดนก่อนนะ จะลำบากนะครับ แต่ก็ comeback กลับมาได้อีกนะครับ สถิติหลังเกมนะ โอ้ นี่ ยิงไปทั้งหมด 21 ครั้งนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับฟูลแลมยิงไปทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ เข้ากรอบนะครับลิเวอร์พูล7 ครั้งนะครับ เป็น 2 ประตู ส่วนฟูลแลมเนี่ยเข้ากรอบ 4 ครั้งนะครับ เป็น 1 ประตู นะในการครองบอลเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลของเรานะครับ control เกมนะครับครองบอลไปที่ 67%นะครับฟูลแลมนี่ 33%นะอันนี้ก็เป็นสถิตินะเบื้องต้น นะครับ ส่วน ตัวที่เราลงไปนะครับ ผู้เล่นของเรานะครับ line up นะครับ ชุดแรกก็คือโกนี่เป็นเคลเฮอร์เนาะกองหลังนี่ก็ แบ็กซ้ายโกเมสนะครับ คู่กองกลางเซนเตอร์ก็มีฟานไดกับโคนาเต้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วนะ แบ็กขวาไม่มีเทนนะครับ ก็ใช้เจ้าหนูคอนเนอร์แบดลี่นะโอ้ นะครับ ส่วนกองกลางนี่ นะครับเป็นแม็กอลิสเตอร์นะครับเคอร์ติสโจนด้านซ้ายกราเฟนแบกด้านขวานะครับ แล้วก็ ด้านหน้าบอกแล้วดิโอโกโจต้าต้องมาแล้วล่ะนะครับ เป็นกองหน้านะครับ ตัวเป้านะแล้วก็ด้านขวาเป็นฮาวิเอเลียตแล้วก็ด้านซ้ายเป็นหลุยดีอาร์สนะแล้วก็เปลี่ยนตัวครึ่งหลังที่กักโป้ลงไปนะครับ แทนกราเฟนแบกแล้วก็นูนเยสลงไปแทนเอเลียตเนี่ยนะครับก็เป็นที่มาของประตูนะ ครับส่วนสถิตินะครับการ ครองบอลนะครับเล่นโซนต่างๆเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ กลางสนามแล้วก็ ด้านฟูลแลมจะเป็นส่วนใหญ่นะครับประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทีนี้มาดู การให้คะแนนเนาะของผู้เล่นนะครับก็ ดิตี้แซนฟิลนะให้คะแนนนะครับสำหรับผู้เล่นนะครับ เคเลเฮอร์นี่เอาไป 7 คะแนนนะครับไอ้เจ้าหนูแบดลี่เนี่ยโอ้โหคะแนนสูงทีเดียวได้ไป 9 คะแนนเลยนะครับก็ดูจากไฮไลท์เนี่ย เล่นดีนะในการจังหวะสกัดเข้า pressing เข้าตัดบอลนะครับแล้วก็ไปข้างหน้าเนี่ยทำเกมรุกเนี่ยค่อนข้างใช้ได้นะแต่ก็ยังมีติด ความเป็นดาวรุ่งนะก็จะ เลี้ยงมุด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 อย่างเดียวนะบางทีถ้าเงยหน้ามาหน่อยนะจะได้มองเห็นเพื่อนและจ่ายได้นะครับอิบราฮิมาโกนาเต้เอาไป เวอร์กิล ฟานไดเอาไป 6 นะครับ โจโกเมส 7 นะครับ อเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ 7 นะครับ กราเฟนแบกเอาไป 6 แต้มนะ เคอร์ติสโจนนี่ รู้สึกเคอร์ติสโจนนี่ช่วงนี้นะครับ ต้องเป็นตัวจริงของทีมเลยนะ แบกภาระในกองกลางเหมือนกันครับ ในการช่วย pressing แล้วก็การจ่ายบอลเนาะเคอร์ติสโจนนะครับเอาไป 8 แล้วก็ฮาวิเอเลียต7นะครับ โจต้านี่เป็น Man of the Match เลยนะครับ ของ This is Anfield นะครับ ให้ไป 9 คะแนนเลยนะครับ ดูจากไฮไลท์เนี่ยโอ้มีส่วนร่วมกับเกมเยอะนะครับ ในการช่วย pressing นะ ในการต่อบอลนะครับ ในการเชื่อมบอลนะครับ ระหว่างแดนกลางสู่แดนหน้าเนี่ยนะครับ ก็ในการที่มาของประตูก็มาจาก โจต้าเหมือนกันนะหลุยส์ดิอาร์ตไป 7 นะครับ ส่วนคนที่ลงมานะครับ ดาวินนูนเยสแล้วก็กักโป้นะ ดาวินเอาไป 9 เลยนะครับ เพราะมีส่วนในการ ส่งบอลให้กักโป้ยิงเข้าประตูไปนะครับ ลูกนี้ก็ได้แอสซิสต์เนาะกักโป้เอาไป 8 นะครับ ส่วนเจอร์เก้นคล็อปนี่สุดยอดนะครับ วางแผน เอาไป 9 คะแนน ก็คือชุดแรกทำไม่ได้ ก็เปลี่ยนชุด 2 ลงมาในเวลาที่พอเหมาะและได้ ผู้เล่นที่เปลี่ยนลงมาก็ทำประตูได้ด้วยมีส่วนร่วมกับการทำประตูทำให้ทีมชนะนะครับ ก็แสดงความยินดีกับเด็กหงส์ทุกท่านด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นต่อแมตช์2นะครับ ไม่ใช่งานง่ายเหมือนเคยนะครับ ต้องไปเยือนฟูลแลมนะครับ เจ้าสัวน้อยนะครับ ที่บ้านของเขานะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับ ทีมของเราหงส์แดงสู้ๆ เย้